รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนการเดินทางโดย สายการบินไทยแอร์เอเชีย เอ็กซ์ สนับสนุนความอุ่นใจแบบ Unlimited โดย เอ ไอ เอส Data Roaming สนับสนุนโดย ใหม่ เอ็ม จี ทรี ชีวิตไหน สไตล์ไหนก็ฟัน สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับตอยกับพี่เติ้ลนะครับในรายการเรนเดียร์ เกียร์ ห้า รายการรถยนต์สำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องรถนะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังมีช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยให้กด follow กดไลค์กันก่อนดูรายการเลย
อืม กดดูย้อนหลังก็ได้
ใช่ทาง YouTube Instagram แล้วก็ Facebook
search กันไปเลย search กันไปเลย
ว่า
Reindeer Gear ห้า
เรนเดียร์เกียร์ห้า ครับสำหรับสัปดาห์นี้ต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่ สอง แล้วเรายังอยู่ที่เมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่น
อืม โตเกียวอยู่ในปี ยัง continue ยังเดินกันอยู่
ใช่เรายังกินขนมโตเกียว
ชุดก็ชุดเดิมกันอยู่ไม่ได้อาบน้ำเลยนะ สัปดาห์นี้เราก็ย้ายมาอีกวิอีก exhibition หนึ่งละ มาอยู่อีก hall หนึ่งสำหรับทริปนี้เราต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีในการเดินทางมาโตเกียวในครั้งนี้
นั่นก็คือสายการบินไทยแอร์ เอเชียเอ็กซ์นั่นเองแล้วอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมเรายังสามารถติดต่อคุณผู้ชมแล้วก็ทางบ้านเล่นไลน์
Air Asia X ถูก
Instagram Facebook ได้เนี่ยเพราะว่าเรามี
อืม ผ่านทาง
Data Roaming แบบ Unlimited จากเอ
ใช
ไอ เอส มาให้ด้วยนะคะ
่ ถูกต้อง
ห้าวัน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นเองสามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้ด้วยปะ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 
ไปดูดีกว่าปะ
เดี๋ยวเราไปดูรถกันดีกว่าเอาทางไหนดีอะดูว่าทางเข้าฮอลล์มันมีทั้งสามทางเลยอะ
ไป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  ทาง ทางนี้ดีกว่าทางนี้ดีกว่า ทางนี้ดีกว่า
ทางนี้เหรอ นี่รู้มาถ่ายรายการทีคนญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นฝรั่งฝรั่งคนนิโกเลยโอ้ยเขางงไปหมดแล้วเนี่ยนี่ก็งงไปหมดแล้วคนไทยเองก็งง
ไปทางไหนดีอะอ้าวช่างกล้องมาสิ
นี่คุณผู้ชมก็มีหนึ่งไฮไลท์เนาะคืออะไรคือผิดคือกากบาท
ไม่ใช่ไม่ใช่ Air Asia ด้วย
คืออะไร
แล้วอยู่กับ บีเอ็มเอ็กซ์
บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์หนึ่ง
หนึ่ง
คันนี้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่
ไม่ใช่ เอ็กซ์ หนึ่งในบ้านเราปกตินะ
ใช่เพราะว่าเป็นรุ่นเปลี่ยนโฉมแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าเมืองไทยแล้วแหละ
เออเป็น all new เลย
คือเราก็นั่งแล้วเรารู้สึกว่าแบบว่าเออมันก็น่าใช้อ่ะเข้าในเมืองไทยก็น่าจะเริ่มต้นประมาณสองล้านนิดๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มันดูดีขึ้น เออ ใช่
นี่คุณผู้ชมมาดูรถยนต์ World Premiere กันบ้างเนาะ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม โฟร์ จี ที เอส
ขับจริงนะ ขับได้จริงเนาะ
ขับได้จริงเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าเท้าเนี่ยกระตุก
อืม
คือต้องแบบว่ากดเต็ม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 ตัวเต็มตลอดเวลา
เออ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 
เร่ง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 เอาตาเร่งออกมา
มันขับได้จริง มันขับได้จริง ไปไป
แต่ว่าดูน่ากลัวนี่
กรุ๊ปใหญ่มากรุ๊ปใหญ่มากรุ๊ปเล็กก็ต้องถอยกรุ๊ปเล็กเราก็ต้องถอย
กรุ๊ปใหญ่มาต้องหนี นี่รายการเราเนี่ยนะดูเป็นเอื้ออาทรมากเลยอะ
ใช่ไหมอ่ะ
กล้องใหญ่ไม้ใหญ่ไม้แมวตายเลยมานะก็ต้องหลบให้เขาซะก่อน
รายการลูกเมียน้อยก็อย่างเงี้ย
ดูสิหันไปดูสิกล้องใหญ่ปุ๊บนี่ถามว่าพิธีกรเขาหน้าตาดีกว่าเรายังไงเฮ้ย อย่าโจมตีอย่าโจมตีอย่าโจมตี
มีสปอนเซอร์เจ้าอื่นที่อยากจะเข้ามาเป็นพี่สปอนเซอร์เจ้าเราบ้างไหม
เออเร็วๆซีสงสารกันบ้างได้ไหมอ่ะนี่คุณผู้ชมแล้วตอนนี้นะคะก็จะมีนี่ด้วยแบรนด์ Lexus เนี่ยเขาก็ไม่ได้เอารถกระดาษมาโชว์เลย
รถกระดาษไปอยู่ไหนตอนนี้หน้าศาลอาญา
ตอนนี้อาจจะเข้าไปใน หน้าศาลอาญาแล้วก็ยุยไปแล้ว
จอดลอยน้ำกันอยู่
อีสเก็ตบอร์ดลอยได้ก็ไม่รู้ว่ามาเปล่า
เล็กซัสปีนี้มีอะไรใหม่
ที่เขามันตั้งโชว์แบบหมุนๆบนพื้นกำมะหยี่ก็คือ Lexus อาร์
เดี๋ยว
เอ็กซ์ ใหม่
อาร์ เอ็กซ์ ใหม่เหรอ
แต่ผู้ชายที่อยู่ข้างๆอ่ะหล่อกว่าว่ะ
ผู้ชายดูดูโอ้โหกำยำจังเลยอะแต่มันดูดีขึ้นนะดูแบบคล้ายๆนี่สไตล์มาแนว
นี่แต่ ฝรั่งหรือว่ารถ
เอ็น เอ็กซ์ เลยนะ
ใช่ดูแบบว่า
หน้าเป็น เอ็น เอ็กซ์ ไปแล้วอะ
ดูบุบตั้งแต่ออกมาจากโรงงานแล้วเนาะ เดี๋ยวจะเราจะเล่นไปมากไปเนาะดูสาระกันบ้างคุณผู้ชมนี่คือยางต้นแบบ
อืม เอ่อของค่าย Bridgestone
ใช่ซึ่งเขาจะไม่มีการสูบลมเข้าไปแล้วคือเป็นยางที่ไม่ต้องแคร์เลยว่าจะแบนไหม
แบนหรือเปล่าใช่
หรือว่าต้องตรวจสภาพยางไหม
อีกหน่อยตะปูต่ำก็ไม่ต้องแคร์แล้วไปหาร้านปะที่ไหนบอกซิชื่อรุ่นอะไร
ใช่ ใช่เป็น Air Free Concept นั่นเอง
Air Free Concept ไม่ใช่ผ้าอนามัยเนาะที่เห็นสีฟ้าๆเนี่ยคือเป็นเป็นเป็นโครงสร้างของยางเนาะ
เหมือนผ้าอนามัย เนี่ย ใช่ไม่ใช่น้ำเนาะ
ไม่ใช่น้ำ
เออสีฟ้า
มันสามารถรองรับได้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อะก็ต้องรอดูกันต่อไป
ใช่ ค่ายซูบารุเนี่ยบอกเป็นความรู้หน่อยละกันค่ายซูบารุนี่จริงๆแล้วคือค่ายดาวลูกไก่โลโก้เขาก็จะเป็นดาวลูกไก่กี่ดวงนับสิ
เจ็ดดวง
เจ็ดเหรอวะหก
หกดวงแล้วในงานนี้ซูบารุเนี่ยเขามี
ฮะมั่วไปหมดแล้วเนี่ย
Impreza Concept Car มาจอดโชว์ด้วยนะ
ใช่ดูสิตาเนี่ยโดนหนูแทบเนี่ยแหว่งไปเลยเนี่ยดูแต่เดี๋ยวเมืองไทยจะมีอีกรุ่นนึงมาเปิดตัวก็คือ Subaru Levorg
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 วอกนี่นี่เดี๋ยว
โอ้โห
จะบอกว่า โตโยต้าเนี่ยมีรถของคนใต้ด้วยนะตั้งชื่อ
อ๋อเรามาดูกันเลยมะโตโยต้าคนแต่จริงๆแบบอย่าเป็นฉันเป็นคนใต้มะ
ยัง อ๋อเหรอแต่ว่าฉันออกเสียงมันเป็นสำเนียงคนใต้อะ
นี่คือมีโตโยต้าขี้ใคร โตโยต้ามีไร
โตโยต้ามิไร
เออโตโยต้ามีอะไรอ่ะ
เออโตโยต้ามีอะไรอ่ะ
เออโตโยต้ามีอะไรอ่ะโตโยต้ามีไรเออโตโยต้ามีไร
ทำไมสีขาวเมืองนอกมันผ่องจังวะ
นี่แต่ combination สีการตกแต่งอะไรเงี้ยน่าใช้มากเลยนะโอ้เฮ้ยตรงนี้หนังนุ่มมากเลยอ่ะ
ดูพรีเมียมมากเลยเนาะ มีอะไรมั่งโตโยต้ามีอะไร
มีหนังโตโยต้ามีหนังหนังแท้
โตโยต้ามีหนัง
บุเลย
ปกติโตโยต้าตรงเนี้ยชอบทำเป็นแข็งๆเนาะแต่อันนี้ก็เป็นวัสดุบุนิ่มมาให้
ใช่ เฮ้ยดูแบบดูพรีเมียมกว่าแคมรี่อีกอะ เอาจริงๆน่าใช้นะ
ถ้าเทียบเท่ามีไรเนี่ยมันเทียบเท่าคลาสรถอะไรอ่ะ
มีไรอะ ก็ใหญ่กว่าแคมรี่นิดนึงปะ
ใหญ่คัมรี่เหรอ
ตัวตัวรถมันใหญ่กว่าแคมรี่นิดนึงแต่ว่าพื้นที่ภายในโดยสารอะ
แคบกว่าเนาะ
พอๆกันอืม
แต่มันฉันแอบรู้สึกว่ามันมันมันเล็กกว่าคัมรี่วะ
นี่ไงมีปุ่มปล่อยน้ำ เอช ทู โอ เห็นไหมปุ่มปล่อยน้ำ
ปุ่มปล่อยน้ำด้วยอ่ะ
<laughs> ปุ่มปล่อยน้ำ
ฉันอยากซื้อรถคันนี้ไปขับจังเลย ทำไมอ่ะรดน้ำต้นไม้ที่บ้านไงกดแล้วปุ่มปล่อยน้ำนี่เบาะหลังนี่เบาะอุ่นไฟฟ้าด้วยแต่เมืองไทยถ้ามาขายคงไม่จำเป็นเท่าไหร่
เนาะใช่ไหม จริงเหรอ ใช่
จะมาหรือเปล่าวะเมืองไทย
ไม่มาไง
ไม่มาหรอ แต่ว่าติดนิดนึงได้ไหมอะ headroom อะตรงเนี้ยเสาเนี่ยติดหัว
แต่นี่เราเอามาทุกคนให้ดูเพราะว่าเป็นรถแห่งอนาคตเนาะเราคิดว่าแบบทิศทางรถในอนาคตก็ต้องเป็นรถที่ใช้เซลล์เชื้อเพลิงแบบนี้นี่แหละคือไม่ต้องเติมน้ำมันกันแล้วนะ
อืมอืม นี่ สัมผัส ก็
ว้าวยูไฮไลท์
ว้าว ที่เราเคยบอกไปแล้วว่าเป็น
ไฮไลท์ที่สีเนี่ยสดยิ่งกว่าไฮไลท์ใน ดับเบิลยูเอส
ใช่ที่บอกว่าเอาเครื่องสังฆราชมาทำพวงมาลัย
อีก กระเบื้องเคลือบมาเฮ้ยจริงนะบูธ mazda เนี่ยแดงเถือกไปทั้งบูธเลยนะ
ใช่ไหมดูร้อนไปหมดเลยอ่ะ
What wows you
What wow you
อะไรว้าวเราอ่ะ
มีรถอะไรอ่ะ
นี่ไง Toyota
nissan Juke
กรอกตาบน Toyota ซี เอช อาร์ Concept อันนี้เป็นรถต้นแบบ
เออ
ซึ่งเป็นคู่แข่งของ Nissan Juke แล้วก็ Honda เอชอาร์วี
อืมเอชอาร์
เนี่ยแหละ
วีเป็นกลุ่ม crossover
ใช่ เดี๋ยวมันจะ อันนี้เป็นรถต้นแบบอยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะเปิดรุ่นขายจริงกับปีหน้า
อืม อืม
ซึ่งในเมืองไทย
ดีไซน์มันก็ดูแบบดูแบบคล้ายๆ Juke ไหมอ่ะเหมือนไหม
คล้ายๆ ก็ดูเหมือนแบบเน้นวัยรุ่นนะเนาะ ดูความแบบว่าแปลกโฉบเฉี่ยว
โป่งล้อแบบโป่งล้อใหญ่ๆซุ้มล้อใหญ่ๆเนาะ
แล้วก็แบบหลังคาด้านหลังค่อนข้างลาดเท คือเวลาขับจริงๆก็จะได้แค่สองคนนะเนาะ ส่วนประเทศไทยอ่ะจะเข้ามาขายปีสองพันสิบแปด
ก็รอกันไปอีก อืมอืม
ซึ่งเข้ามาขายเมืองไทยแน่นอน เพราะว่า Toyota เขาจะไม่ปล่อยให้ตลาด crossover เนี่ย หลุดไปอยู่เงื้อมมือของ Honda แล้วก็ Nissan อย่างเดียวแน่นอน
ใช่
เรามาดูคันนี้ดีกว่า คันที่แบบน่ารักและน่าจะถูกใจคุณผู้ชมมากๆเลยก็คือ Toyota
เอส เอฟ อาร์
Concept นั่นเอง
อืม จะบอกว่าเมื่อกี้เราเห็น
นี่ดู
Toyota เฮ้ย Honda
เออ Honda เอส หกหกศูนย์ใช่ไหม
เอส หกสิบไปแล้ว อันนี้ก็เป็นคู่แข่งกันไหมอ่ะ
ก็คล้ายๆกันนะ คืออันนี้คือเหมือนเป็นรถคูเป้ขนาดเล็กที่เขาเขาจะแบบว่าเน้นทำให้แบบ ขับสนุกแล้วก็ซื้อหาได้ง่ายขึ้นจับต้องได้ง่ายขึ้น
อืมอืม แต่หลังคาคันนี้เนี่ยเป็นหลังคาแข็งนะ ไม่ได้เป็นหลังคาอืมไม่ประทุน
ใช่ ไม่ได้เปิดประทุนไม่ได้เป็นผ้าใบหรืออะไรทั้งสิ้น
ฉันอยากรู้จังเลยว่าคันนี้เครื่องจะวางวางลงข้างหลังเหมือน
ว่า
Honda หรือเปล่า
เครื่องจะวางอยู่ในรถค่ะคุณพี่ เครื่องไม่ได้อยู่ข้างนอก ที่รู้ๆ คือดูดิ แต่มันดูน่ารัก มันดูแบบดูดุแบบน่ารักอะเนาะ
อืม
ดูแบบเออฉันดูแบบเกรี้ยวกราดเล็กน้อยฉันก็น่ารัก
ฉัน ฉันไม่รู้สึกว่าดูดุฉันดูเหมือนรถการ์ตูน
คือเนี่ยเป็นรถต้นแบบแต่ว่าคือเราเห็นแล้วแหละว่ามันก็คงพร้อมขายจริงแล้ว นี่คุณผู้ชม เรามาดูไฮไลท์สุดๆเลยดีไหม
ไฮไลท์ที่เราเคยบอกไปแล้วว่าเป็น
ไฮไลท์ ไฮไลท์ที่สีเนี่ยสดยิ่งกว่าไฮไลท์ใน ดับเบิลยูเอส
ใช่ที่บอกว่าเอาเครื่องสังฆราชมาทำพวงมาลัย
อีก กระเบื้องเคลือบมะ
กระเบื้องเคลือบ
ไม่ใช่สังฆราช นี่ก็ stun ไปนิดนึงว่าแบบสังฆราชคือไฮไลท์นี้คือ Toyota Prius นั่นเอง
รุ่นนี้เนี่ยต้องทำลายสถิติเดิมจากเดิมที่วิ่งได้ ยี่สิบ กว่ากิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยต้องเป็น
สี่สิบกิโลเมตรต่อลิตร
สี่สิบกิโลเมตรต่อลิตร
แล้วดูขุนพลังข้างหน้าคุณผู้ชม เห็นถึงความแปลกใหม่แล้ว ยังไง คือยังไง คือมีฝาครอบเครื่องใหม่ เท่านั้นแหละ
ฝาครอบเครื่องหรืออินเตอร์คูลเลอร์
<laughs> อินเตอร์คูลเลอร์นี่วีโก้มา นี่แต่เราดูรูปลักษณ์รูปลักษณ์เรามีรูปแล้วมะอ่ะ พี่ต่อต่อ โยนไปที่รูปลักษณ์ก่อนเนาะ ดูรถคันแดงก่อนเพราะว่าตอนนี้รถไม่ว่าง คือที่เขาบอกนะว่า Prius เนี่ยเขาจะเลือกทำการฉีกแนวเพื่อให้ดูไม่เป็นแบบรถที่แบบรสชาติผักอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม เน้นวัยรุ่นมากขึ้น เน้นเส้นสาย เน้นดีไซน์ให้มากขึ้น
ใช่ แล้วดูเส้นสายด้านหน้าสิ คือไม่รู้ว่าจุดเริ่มและจุดจบเนี่ยเริ่มต้นกันตรงไหน
อืม
ขอให้สาธยายว่าไฟหน้านี้มีกี่เหลี่ยม
อ๋อ
คุณผู้ชม กี่เหลี่ยมดี
เหลี่ยมเยอะเหมือนเธอเลยอ่ะ จะบอกว่าตัวรถมีความเตี้ยลงกว่ารุ่นเดิมนะ
นี่
เขาออกสะดวกขึ้นนะ เขาออกสะดวก เขาออกสะดวกขึ้นจริง
อืม แต่ว่าวัสดุอะไรก็ยังรักโลกอยู่นะ ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยน texture ให้มันดูแบบว่า
ๆอืม
ภายในคุณผู้ชมที่เราเคยเล่าให้ฟังว่าเป็นกระเบื้องเคลือบจีนเนี่ยนะ เป็นแรงบันดาลใจเป็นสีขาวมา
เรื่องก็จริง
ดู combination สีข้างนอกสีเขียวข้างในเป็นขาวกับน้ำเงิน
อืม
แล้วไงอีกคันเกียร์ที่ยื่นออกมาอยู่ข้างนอก เราไปดู Mazda กันดีกว่า เพราะว่ามีดาวเด่นที่จะจะเข้าในเมืองไทยเหมือนกันเลยอ่ะ
ซูมซูม
ใช่ ซูมซูมซูม
มาในคอนเซ็ปต์ Skyactiv Technology
ไป เรามาดูกันเลยดีกว่า
ตรงนี้รู้สึกร้อนมากเลย so red กันแบบ โอ้โห แบบ so red hot กันไปหมด
เฮ้ยจริงนะ บูธ Mazda เนี่ยแดงเถือกไปทั้งบูธเลยนะ
ใช่ไหมดูร้อนไปหมดเลยอ่ะ
คุณผู้ชมเนี่ยคือ Mazda ซี
แทนแทน
เอ็กซ์ สาม ซี เอ็กซ์สาม
คนเยอะหน่อยไม่ต้องตกใจนะ
เนี่ยใช่เพราะว่า
เพราะว่ารถขายดี
ทุกคนเนี่ยรุมมารุมมาตุ้มรุมรักกับ ซี เอ็กซ์ สาม มากเลย แล้วคือ ซีเอ็กซ์
ถูก
สาม เนี่ยเป็น Mazda สอง ที่เคยมาออกรายการเราไปแล้ว
ใช
แต่ว่ามีการขยายตัวถังเล็กน้อยแล้วก็ยกสูง
่ ยกสูง ถูกต้อง
ตามสไตล์ crossover แล้วก็จะขายในเมืองไทยด้วย
เร็วๆนี้
ใช
คาด่ว่าเทปนี้ออกไปคงขายกันแล้วล่ะอืม
สเปคญี่ปุ่นนี่ดูแบบพรีเมียมมากเลยนะ ดูหรูหรานะแล้วก็การตกแต่งข้างในนะ
อืม
ดูแบบไม่กล่องแกงเหมือน Mazda สองนะ
ดูดีกว่าใช่ไหมดูพรีเมียมกว่า
ดูดีกว่า ดูแบบมี two-tone แล้วก็มีแบบว่า
อืมอืมอืม
นี่นี่นี่อุ้ยโทษโทษทีนะคะ นี่คุณพี่ก้อง พี่ก้องปิยะมานี่แล้ว
กล้อง
นี่ดูตรงนี้คือแบบตกแต่งตรงนี้ดีมากๆอ่ะ
ไม่เห็นใช่ไหมได้อะดูตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นี่โอ้โหเป็นโครเมียมเลยอะ
เฮ้ย เป็นปัดสแตนเลสแบบดูดีอ่ะ trick การดูว่ารถยนต์คันไหนเป็นรถยนต์ดีเซลหรือเบนซินเนี่ยนะ
คือ
ให้ดูที่มาตรวัดรอบนะ ถ้ามีแค่เลขหกหรือเลขห้าเนี่ย เป็นเครื่องยนต์ดีเซล
ดูที่เพจแปะท้ายก็ได้ไหมนั่งสบายกว่ามาละสองนิดนึง
อืม
นิดนึง
พี่ชายอย่าง Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า เนี่ยก็มีการปรับโฉมใหม่
ปรับโฉม
บรรยายสิ
กระจังหน้ากระจังหน้าจากที่เป็นทรงรังผึ้งเนี่ย ก็จะเปลี่ยนมาเป็นแนวนอน
ใช่เป็นรังแตนแทน
เป็นแนวนอนแล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าเนี่ย ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบ แอล อี ดี
แบรนด์นี้เนี่ยที่อยู่ที่เมืองไทยเนี่ยนะถ้าจะตบยุงกันเลยนะ ใหญ่โตมโหฬารมากอะ
บูธเขาเนี่ยใหญ่เป็นน่าจะเป็นอันดับหนึ่งที่เราเดินเดินมาเลยนะ
นี่คุณผู้ชมที่เห็นแบบนี้ไม่ใช่ว่าเขาขี้เกียจพ่นสีเนาะ คือเขาทำแบบนี้เพื่อให้แบบดูแบบทนทาน เมื่อกี้นะ เหมือนว่าอยู่ในบูธฮาโลวีนเนาะ
เออ
คือจะดูเหมือนอยู่บ้านผีสิงมืดๆมัวๆหน่อยน่าจะดูหมองคล้ำ
ใช่ อย่างที่บอกไปว่าอยู่ในเมืองญี่ปุ่นเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีรถญี่ปุ่นอย่างเดียวนะ
เออ ใช
รถยุ่โรปก็สามารถมาสิงสถิตที่นี่ได้
ถูกต้องแถมเป็นแบรนด์ที่ในเมืองไทยก็ไม่มีด้วย
เคยมีแต่ตายไปแล้ว
เคยมี เขาแค่กลับไปอยู่บ้านเกิดเฉยๆพี่เขายังไม่ตาย
เออ โลโก้เป็นทรงพีระมิด เอ้ยไม่ใช่สิเป็น
ไม่ใช่เขาเรียกว่าเพชรน้ำหนึ่งเลยนะของฝรั่งเศสนะคือเรโนนั่นเอง
เพชรน้ำหนึ่งเลยเหรอ เออ เรโน
อันนี้เนี่ยถ้าเกิดคนที่อายุห้าสิบขึ้นไป อาจจะยังพอรู้จัก
อาจจะรู้จักใช่
อันนี้ก็เกินห้าสิบเลยรู้จักด้วย
ไม่ใช่ไหมนานาฉันเกินแล้ว
อ๋อจะเกิด
ใช่
นี่ที่บ้านเคยมีความหลังกับเรโนนะ เพราะว่าแบบแม่เคยใช้แล้วแม่ชอบ
เออ เรโน
แม่ซิ่งซิ่งซิ่งเลยนะเรโนสมัยก่อนอะ
สมัยก่อนที่บ้านเรียกว่ารวนโน
ตอนนี้เขามีดาวเด่นของเขาก็คือ Renault Twingo
ทวิงโก้
เป็นรถ city car Renault Twingo เนี่ยก็เป็นรถยนต์ city car ที่ก็เป็นแฝดกับ
อืม
Smart ที่เราเคยนำเสนอมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ใช่ จะบอกว่าคอนเซปต์ของ Renault อย่างหนึ่งที่ยังไม่เคยจางหายไปเลยนะ
เออ ทำไมหรอ
ฝาถังน้ำมันใช้กุญแจไขอยู่เลยคุณผู้ชม สมัยก่อนเป็นอย่างเงี้ยที่บ้าน
เพื่อความปลอดภัยค่ะความปลอดภัย นี่แต่มันเรียนดีไซน์ที่น่ารักดูแบบขี้เล่นไหม
จุดเด่นคืออะไรน้องตอยบอกสิ
จุดเด่นของรถยนต์รุ่นนี้เนี่ยก็คือ <laughs> มีประตูถึงสี่ประตูด้วยกันเลยทีเดียว
customize ได้ไหมคันนี้ยี่สิบแปดแบบ
เฮ้ยจริง customize ได้นะพูดไปเล่นไป
ได้เหรอ
ผสมได้นะผสมสีได้
เออเออ
แต่ไม่ใช่จานสีเนาะไม่ต้องอะไรมาก
หิวข้าวก็หยิบกล่องมาได้นะ
ว้า
มี snack box มาให้ด้วย
พี่เอาออกมาทำไมเก็บเก็บเข้าไป
ทำไมอ่ะ เอาเหรอ
ประตูเป็นคูเป้อย่างงี้ใช่ไหมแล้วยังไงคุณผู้ชมดูรูปรูปส่งเขาแล้วนะเห็นว่ามีห่วงแต่ไม่มีหางแบบนี้แต่เครื่องยนต์น่ะอยู่ข้างหลังเบาะหลัง
เครื่องยนต์วางหลัง รถยุโรปหลังๆนะดีไซน์การออกแบบกระจกประตูหลังเนี่ยจะไม่สามารถลดกระจกลงมาได้แล้วนะ
ทำไมอ่ะ ทำไมจะทำยังไงได้อ่ะ
จะเป็นแบบบานแคบอะแง้มไม่เฉยๆอะ
รถกระบะเลยเนาะ
อืมเนี่ยมันแง้มไม่เฉยๆนะคุณผู้ชมแง้มอย่างเงี้ย
มันก็อาจจะมาจากการที่ว่าปกติแล้วเวลาคนใช้ city car ก็จะขับแค่คนเดียวงี้ข้างหลังก็ไม่ค่อยจะเปิดบ่อย
อืมอืม อาจจะไม่ค่อยจำเป็น
ก็เลยตัดงบตรงนี้ทิ้งซะ
อ่าฮะ
ถ้าเกิดรถยนต์รุ่นนี้มาขายในเมืองไทยอ่ะน่าจะแบบมีคนซื้อไปใช้เยอะนะเพราะมันน่ารักดูสิเอาหันไปต้องไปดูมีกองทัพที่แบบหลายสีมากแล้วก็แบบดูวัยรุ่นดูสดใสอ่ะ
นี่ มีหลังคาแบบนี้ด้วยนะเขาเรียกหลังคาอะไร
หลังคาโบโลน่าหมู
เออนั่นแหละสักอย่าง
หลังคาหมูแฮมพับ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 
สนนราคาเท่าไหร่ที่ญี่ปุ่น
ที่ญี่ปุ่นเหรอไม่รู้เหมือนกันเพราะไม่ใช่คนญี่ปุ่นโอ้โหคุณผู้ชมเรานะคะอยู่ตรงนี้เราก็อึ้งกันมากเลยเพราะว่าแบรนด์นี้เนี่ยที่อยู่ที่เมืองไทยเนี่ยนะถ้าจะตบยุงกันเลยนะแต่ที่นี่เนี่ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ใช่ไหม จะบอกว่า
ใหญ่โตมโหฬารมาก
บูธเขาเนี่ยใหญ่เป็นน่าจะเป็นอันดับหนึ่งที่เราเดินเดินมาเลยนะ
เออใหญ่ที่สุดแล้วปะวะ
แบรนด์อะไรบอกเลยได้ไหม
nissan ไง nissan เห็นมาแดงขนาดนี้ก็ต้อง
เออ
nissan แล้วแหละ
คือแบบรถมีทุก line up ที่มาจอดโชว์แล้วก็การจัดรูปแบบของอีเวนต์อลังการมาก
แล้วคนน่ะคนน่ะแน่นแน่นแน่นยิ่งกว่าหน้าพี่ต้นอีกค่ะไป
พูดเลย ใช่ น่าหรอแต่ละ
งานนี้ nissan เนี่ยเขาก็เตรียม concept car มาเยอะมากๆเลยแต่ที่น่าสนใจมีอยู่สองตัวด้วยกันพี่เติ้ล
เออ คือ
Nissan Gripz Concept
Nissan Gripz คาดว่าจะเป็นรถต้นแบบของอะไร
nissan จูกโฉมใหม่นั่นเอง
อืม
คือนางหยิบเอาแบบว่าความโดดเด่นของการที่เป็นแชมป์รถยนต์แรลลี่ที่ใช้
อืม
Nissan Fairlady Z เนี่ยนะ
Ferrari Z
แต่มีอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจ
หนึ่งคัน คอนเซ็ปต์เหมือนกัน
Nissan ไอ ดี เอส Concept เนี่ยเป็นร่างทรงของนี้เขียวเนี่ย
อ่า ของ Nissan Leaf
Nissan Leaf
ซึ่งเป็นรถยนต์ plug-in
รถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของ
อ่าฮะ
nissan ซึ่ง Nissan ไอ ดี เอส Concept เนี่ยมันมีจุดเด่นอยู่ที่ว่านะเอาเทคโนโลยี
แล้วไงต่อ
Artificial Intelligence
คืออะไรวะ
ความชาญฉลาดของคอมพิวเตอร์เนี่ยที่จะมาเรียนรู้กับคนขับว่าเมื่อไหร่ที่คนขับอ่ะอยากจะพักไหม
เออ อืม เออเออเออ
อยากจะให้รถยนต์ขับเองหรือเปล่า
หลายๆค่ายก็เอาเรื่องพวกนี้มาโชว์เนาะ
ใช่ คุณผู้ชมบูธนี้เนี่ยไม่หยุดพูดไม่ได้เพราะว่านางมีประเด็นที่ร้อนแรงมากประเด็นคือ
จะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้ ใช่ไหม ประเด็นคือนางเป็นรถที่ขี้โกงไง
ความกำมะลอของนาง
เออ
ที่นางแบบว่าเป็นข่าวกระฉ่อนไปทั่วโลกเลยว่าบล
ใช่ไหมแต่จุด แต่จุดขายในครั้งนี้เนี่ยนางก็
ฮะ
พูดถึงเรื่องไฮบริดไปเลยนะ เรื่องอื่นเรื่องที่นางเคยทำไม่ดีไว้นางก็ไม่พูดถึงเลยนะ
อย่าโจมตีอย่าโจมตี
จะโจมตีเหรอ
ไม่คือที่มีปัญหาเรื่องมลภาวะกับการ test เครื่องยนต์ดีเซลใช่ไหมพอ
เออ
show ที่ญี่ปุ่นไงเลยเอาเครื่องยนต์
ก็เป็นไฮบริดเลย
เลยชูเครื่องยนต์เบนซิน
อืม
แล้วก็พลังไฟฟ้าไปซะ โดยที่ไม่ต้อง mention ถึงเครื่องยนต์ดีเซลใดๆทั้งสิ้นถึงแม้ว่า
ใช่ไหม
Mazda จะปูเรื่องดีเซลกันอย่างรุนแรงแต่ Volkswagen ขอที่จะไม่พูดถึง
นางก็เทดีเซลไปก่อนช่วงนี้
อีกรุ่นหนึ่งที่ต้องมา show กันเลยคือ Volkswagen
อัพ
นี่รอนานมาก
มุกห้าบาทสิบบาทก็เล่นเนาะ
เพื่อจะเล่นมุกนี้จริงๆรถรุ่นนี้เนี่ยนะตอนแรกเคยจะเป็นอีโค
เออ
car ในบ้านเราแต่ Volkswagen ถอดใจไปซะก่อนก็เลยไม่มาขาย
อ่า แต่ ถอดใจไปก่อน
Volkswagen ตอนนี้เขาก็นั่นน่ะนะ
สรวนกันทั้งองค์กรเลยเมื่อกี้ทีมผู้บริหารจากเยอรมันชุดใหม่ก็มาแล้วนะ ใช่หรือเปล่าวะหรือมาโนไปไม่ใช่หรอ มาดูงานเนาะป้าป้าไปดูตรงอื่นมั่ง
คันสุดท้ายแล้วไปแล้ว นี่มันมีโฟกอปอาร์ใช่ไหมฉันสงสัยมากเลยว่าโฟกอปไม้อยู่ไหนอะ
ฉันเล่นบ้างได้ไหม
ได้
ฉันก็สงสัยเหมือนกันว่ารถกอล์ฟลุงอยู่ไหน เฮ้ยแก
ว่าเยี่ยว่าว่า
เปอร์โยยังอยู่ด้วยอ่ะ
เปอร์โยนี่ไงนี่ไงสัมภาษณ์ก็ใช้เปอร์โยมะเปอร์โยเปอร์โยเป็นไงบ้าง
จะขายทิ้งเลย เปอร์โยเปอร์โย อะไร
เปอร์โยเปอร์เซียเปอร์เซ็นต์
คุณผู้ชม
มุกสลึงก็เล่นเนาะ
ดีออกอ่ะ
ทำไมต้องมา show
เออ
คือตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่ายี่ห้อซีตรอง
อ่ะฮะ
ซีตองไม่ใช่ดีตองแน่นอน
ซีตอง
หรือว่าไม่ใช่ไม่ใช่ซี
ไม่ใช่ใบตองแน่นอน
ไม่ใช่ซีคู่แต่ซีตอง
ไม่ใช่ซีคู่เออได้ เอาเลย
เอาให้สบายใจ
เล่นอะไรอีกเอาอีกเอาอีก
อ่ะมาอีกมีอะไรอีก
เออ
ซีตองเป็นแบรนด์รถยนต์ฝรั่งเศส
เออ
ชาแดนน้ำหอมเนี่ยนะก็คือจริงๆแล้วในเมืองไทยก็มีขายอยู่แหละ แต่ตอนนี้จะไปให้ดูรถรุ่นหนึ่งที่แบบดีไซน์น่าสนใจมากๆแถมมีข่าวว่า
ยังไง
นางอาจจะเข้ามาขายในเมืองไทยด้วย
เฮ้ยจริงดิ
จริงดิ
ภายใต้ยนตกิจเนี่ยนะ
ถามจริงว่าตกใจจริงหรือตกใจปลอม
ตกใจจริง
อ๋อตกใจจริงไปดูม้ากับรถยนต์ที่มีชื่อรุ่นว่า
เออ ชื่ออะไรอ่านเรียกยากจังเลยอ่ะ
ซี โฟร์ Cactus
แคคตัส
นี่คุณผู้ชมที่เห็นแบบนี้ไม่ใช่ว่าเขาขี้เกียจพ่นสีเนาะคือเขาทำแบบนี้เพื่อให้แบบดูแบบทนทาน
นี่จะบอกว่ากันชนรถโตโยต้าที่ไม่ทำสีเป็นแบบนี้นะสีดำ
จริงๆอะไรคือรุ่นล่างสุดปะ
เออ
จริงๆไฮไลท์อยู่ด้านข้างอะแต่ด้านข้างคนแน่นมากเลยอะเพราะว่าทุกคนนะนี่ตัดภาพนี่ถ่ายภาพดูถ่ายภาพให้ดูเร็ว
คือ
ทุกคนแบบพยายามบีบ
จะบอกว่า
พยายามกดพยายาม
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเมืองไทยอ่ะทำไมเวลาซีตองมาจอดปุ๊บอะทุกคนแบบเดินเมินไปหมดเลยอ่ะแต่พอไปอยู่ที่ญี่ปุ่น
จริงเหรอ
tokyo motor show ปุ๊บอะทุกคนดูให้ความสนใจนะ
คือทุกคนก็จะเข้าใจว่าเหมือนเกมเวทีทองไงกดปุ่มไปเมื่อไหร่จะได้ตอบเร็ว
นี่คุณผู้ชมกดให้ดูเลยว่าตรงนี้เนี่ยมันสามารถยุบตัวได้ จริงๆนี่มันยุบได้
เขาออกแบบตรงนี้เพื่อทำให้สามารถรับแรงกระแทกได้
เออ
เวลาที่เปิดประ
คือการชนจากด้านข้างปะ
ก็มันอาจจะไม่ถึงแรงขนาดนั้น แต่ว่าเวลาเปิดประตูไปกระแทกกำแพงไปกระแทกประตูอะไรแบบนี้
นี่ แล้วจะบอกว่ามือจับประตูด้านในดีไซน์เก๋มาก
เหมือนที่เปิดกระเป๋าเลย
เหมือนถุงผ้าลดโลกร้อนอะ
ข้างในมีอะไรมีพวงมาลัยอย่างเงี้ยแหละข้างในอ่ะ
ในมีพวงมาลัยเออ
มีพวงมาลัยที่ paddle shift อ๋อ
จริงจริงในพวงมาลัย
นี่แล้วข้างในนะเขาก็เน้นหน้าจอมาตรวัดที่เป็นดิจิตอลหมดเลย และที่สำคัญคุณผู้ชมตากล้องจะเห็นไหม อันนี้คืออะไรคุณผู้ชม
เบรกมือ
ไม่ใช่คันเกียร์นะ
ที่เห็นเนี่ยไม่ใช่คันเกียร์นะ
ไม่ใช่คันเกียร์นะ
คันเกียร์รถคันนี้เป็นแบบไหน
เป็นแบบปุ่มกด
เป็นปุ่มกด
หนักกว่าอีกนะ
แล้วก็มี <laughs> มี paddle shift มาให้
เอาเหรอขอโทษขอโทษ
เออ
ขอโทษ
อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญ รถคันนี้หลังคา
นะ ทำไมอ่ะ
เป็น panoramic glass roof คุณผู้ชม ซึ่งไม่มีอะไรปิดด้วย
ไม่มีม่านบังแดดด้วย
ไม่มีบังแดด
คือถ้าไปอยู่ในเมืองไทยนะ
ร้อนกันตายชักเลยอ่ะ
ก็รับแดดกันเต็มๆเลยนะ ออกแบบมาเหมือนแบบกำลังจะไปเดินทางอ่ะกำลังจะไปทะเลทรายซาฮาราเพราะว่าเป็น
ใช่ไหม
แคคตัสไง
เออ
เป็นเขาเรียกว่าอะไรกระบองเพชร
กระบองเพชรเหรอ
มายอดทองกระบองยอดเพชร
วัสดุก็ดูดี ดูดีใช้ได้
แต่จริงๆอยากให้มาขายในเมืองไทยนะ เพราะว่ามันดูแบบวัยรุ่นน่าจะชอบอ่ะ หรือวัยรุ่นอาจจะไม่ชอบเลยก็ได้ เฮ้ยแต่มันดูแบบ ดูครีเอทีฟอ่ะ
จริงๆ อยากให้มาขายในเมืองไทยมากเลยอะ
เพราะว่า
เพราะว่า มันจะได้ซีตองจะได้กลับมาในเมืองไทยสักทีเนาะ อย่างที่บอกไปว่ารถคันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เปลี่ยนมาใช้กระจกประตูหลังเป็นแบบ เป็นช่องลมระบายอากาศ
แบบบานแคปรถกระบะ
เออบานแคบไม่สามารถขึ้นลงได้
นี่
นี่ มันจะแบบว่าเป็นช่องๆอย่างเงี้ยคุณผู้ชม อาจจะเป็นเพราะว่า
มันก็สอดคล้องกับรสนิยมการใช้รถยนต์เนาะว่าบางทีแบบขับกันแค่คนสองคนข้างหลังมันไม่มี่ใครเปิดบ่อยก็ไม่ต้องติดกระจกหรอกเนาะวันหลังก็ปิดทึบไปเลยก็ไม่ต้องมีประตูก็ได้บางที
ใช ใช่ใช่ ใช่ อ่ะเดี๋ยวลอง ลองขึ้นลงให้ดู โอเคอยู่
แล้วดูมือเปิดประตูนางมือจับประตูนาง เป็นรูปทรงแบบนี้
เอาไปวางของได้เป็นเอกประสงค์ไง นี่นี่แล้วดู หมอนรองศีรษะนางเนี่ย ขาเหล็กจะยาวไปไหนอะ
โทนสีเราชอบนะมันใช้โทนสีดีนะ
เบาะนั่งคู่หน้าเนี่ยดีไซน์เป็นกึ่งแบบโซฟาเลยนะ
เออเออเออ
เห็นไหมนึกออกปะเหมือนโซฟา
และทั้งหมดนี้คือ Reindeer Gear ห้า รายการรถยนต์สำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องรถนะครับคุณผู้ชม
สามารถติดตามรับชมผลงานของพวกเราผ่านทางโซเชียลมีเดีย Facebook Instagram รวมถึง YouTube Channel นะครับ
ใช
โดย search คำว่า Reindeer Gear ห้า
่ เรนเดียร์ เกียร์ห้า ตามด้านล่างนี้เลยและนี่ก็คือหมด
search กันเลย
สอง สัปดาห์ของการที่เราพาไปเที่ยวงาน Tokyo Motor Show กันแล้วเนาะ
แต่
สัปดาห์หน้าเราจะพาไปเข้าเกียร์ไปหาอะไร
ยังไม่หมด จะบอกเลยว่าทริปญี่ปุ่นยังไม่หมดเพียงเท่านี้
เรายังไม่จบเพียงเท่านี้แน่ๆ แต่สัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปไหน
เออ
เข้าเกียร์ไปหาอะไร
ใช่ พาไปดูและอาจจะมีพาไปขับหรือเปล่า ก็ต้องรอติดตามกัน
หรือ นั่นน่ะสิเพราะว่าเราเองก็ยังไม่รู้เลยว่าต้องทำอะไร คุณผู้ชม ต้องขอขอบคุณนะครับ สายการบินไทยแอร์เอเชียเอ็กซ์
เชียร์ X
ที่ส่งพวกเรามาถึงญี่ปุ่นแล้วก็ขอขอบคุณการติดต่อที่ไม่เคยขาดหายไปอย่าง Unlimited จาก
อ่า ได้
เอ เอส Roaming นั่นเองนะครับ
ใช่อุ่นใจทุกการเดินทางเลย
ใช่ แล้วก็ผู้สนับสนุนของเรา
อ่า
เอ็ม จี Passion Drive
Passion Drive
วันนี้ทั้งตอยและพี่เติ้ลก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้ว
ใช่แล้ว
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
บา
ดูสิเนี่ยผมจะเบิร์นหมดแล้วเนี่ย
ย สวัสดีภาษาญี่ปุ่นบอกอะไรนะ อะไรนะ อาริกาโตโกไซมัส
ไม่ใช่นะขอบคุณ
เอาเหรอ
さよなら
ไซโยนาระแบวจังเลยอ่ะ
こんばんはこんにちはさよならลองเต้นท่านะเต้นท่าไงนะ
นี้ด้วยท่านี้ท่านี้ ไปไปไปเละเทะแล้วว่า
เฮ้ย บางทีก็ลืมเนาะว่านี่คือแบบว่าอยู่กลางลานที่เขาแบบเดินไปเดินมากันเนาะบางทีก็ไม่รู้ทำอะไรอะ
จะเมืองนอกใช่ไหม เออ ใช่ป่ะเล่นอะไร